สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam วันนี้เจอกับเนสอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ จัดรายการอยู่ค่ะกับรายการมอเมาคึกคักนะคะ ทางช่อง True Music นะคะ ช่องที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ใครที่พลาดชั่วโมงแรกไป ชั่วโมงที่ สอง ยังมีอีกค่ะ ตอนนี้กี่ทุ่มอะคะ
ตอนนี้ครับอ่าห้าทุ่มสิบนาทีครับ
ห้าทุ่มสิบนาทีสวัสดีค่ะพี่อุ๋ย
เดี๋ยวรู้เลย
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เจอพวกเราในช่วงแรกนะคะ ก็สนุกเฟียวง้อกันไปนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมก็มีทุกวันนะคะ เล่นเกมวันไหนบ้างอะคะ
จันทร์พุธศุกร์นะครับ
จันทร์พุธศุกร์ค่ะแต่ว่าความสนุกมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ
เที่ยงคืนครับผม
ใช่ก็เรามา survey แป๊บนึง
ครับ
ใครที่อยากจะมาดูเราอีกชั่วโมงต่อไปอย่าลืมเปิดนะคะ ช่องหกสิบเอ็ดทาง True Music รายการมาเมาคึกคักนั่นเองค่ะ
มันก็สนุกขึ้นเรื่องคนไม่มอ
เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรา
เสียวแงะเลยอะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวเรา มีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน เดี๋ยวเจอกันนะคะ บีบี